เป็นไงบ้างวันเนี้ย
เออสนุกค่ะ
อืมสนุก
หนึ่งสนุกสองอ่าได้ความรู้
สอง สองได้ความรู้สาม
อ่าได้ความรู้ในเรื่องอะไรบ้างได้ความรู้ในเรื่องของอ่าหนึ่งเทคนิคการนวด
อืม อืม
นะที่ แล้วแต่ว่าเราจะไปปรับใช้ในร้านของเรา
อืม อืม
สองก็คืออ่าได้เทคนิคกลยุทธ์การตลาดว่าเราจะอ่าว่าลูกค้าที่จะมาใช้บริการร้านเราควรจะอยู่ระดับไหน
กลยุทธ์อือหือ อืม
ระดับกลางระดับล่างหรือระดับท็อป
อืม
สามก็คืออ่าโปรโมชั่นเสริมโปรโมชั่นเสริมหรือเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
สี่ พี
อืมอืมอืม
อ่าว่าเราควรจะวางแผน
เออปรับราคายังไง
ยังไงปรับราคายังไงเพิ่มราคายังไงเพิ่ม
อืม
value ให้กับอ่าคุณภาพสินค้า product ของเรายังไง
อืมยี่สิบแปดสิบ
ให้ ให้อยู่รอดในยุคโควิด
ใช่
อ่า
ยี่สิบแปดสิบเน้น
นี่
เน้นลูกค้าแบบไหน
อ่าเน้นลูกค้าในกลุ่มไหน
อืม อืม
ในกลุ่มที่อ่าต้องการ ที่จะเพิ่มมากขึ้นหรือในกลุ่มที่อ่า
อืม ใช่
ทำงานทำงานเหนื่อย
อืม
เหนื่อยแต่ว่า อ่าได้เงินมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำงานเหนื่อยน้อยลง
ใช่
อ่ายี่สิบแปดสิบนะในกลุ่ม
อืมยี่สิบแปดสิบอือฮึ
ในกลุ่มตรงนี้
จ้ะ
ค่ะ
แล้วอะไรอีกครูประทับใจเราตรงไหนรู้ไหมครูคะ อะไรที่ทำบอกว่าครูคะถ้าเป็นแบบนี้หนูเพิ่มเลยหนูทำเลย
เออหนูทำเลยหนูเพิ่มเลยแต่
ตอนนั้นน่ะหนูคิดอะไรได้หนูรู้สึกยังไงถามหน่อยความรู้สึกตอนนั้น
คือ รู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าคือตอนนั้นยังเรายังไม่รู้ถึงถึงถึง
ความรู้สึกนะ
ความรู้สึกในการที่เราใช้สินค้าหรือใช้
เออ เออ
Product ที่จะมาเพิ่มมูลค่าให้กับสิน
อืมอืม
ให้กับร้านให้กับการนวดของเรา
อืม
ตอนนั้นพอเราได้ทดลองและ
ได้ทำ
ได้ทำได้ลงมือ
ได้ feedback เนาะอืม
เรารู้สึกว่าเอ้ย
เอ้ย
ราคาเนี้ยมันน้อยนะ
มันน้อยไปอืม
ใช่เราจะต้องเพิ่มละปรับละคือทำเลยเดี๋ยวกลับไปทำเลย
อืม ใช่ จะบอกอะไรว่า เราเนี่ยหนึ่งมีความกล้าอยู่แล้ว
อ่า
สองเราขาดแค่นิดเดียวคือความมั่นใจจริงๆอ่ะเรามีอยู่แล้วในตัวสองนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
เราเอาปรับมาปรับตามที่เราอยากทำเราคิดอย่างน้อยว่าวิเคราะห์ลูกค้าเราชอบแบบไหน
อืม
ชอบ warm Kissen ชอบ warm Fußbad
อืม
วันนี้พรุ่งนี้เริ่มเลยแล้วทำแค่เนี้ยทำทุกวันทุกวันแล้ว
อืม
Fragebogen นะ
พรุ่งพรุ่งนี้หนูวางขอวางแผนก่อนวางแผนก่อนก่อนที่จะทำคือหนูจะวางแผนก่อนแล้วก็ทำเลย
อืมวางอืมอืมอืม ใช่อืมอืม ใช่โอเค
อ่า ค่ะ
Kann dir drucken fertig danke sehr.
โซ